จ๊ะเอ๋มารายงานตัวแล้วค่ะ นกฮูกกับกระต่ายน้อยแสนสวย นี่ไงคะผลงานของพี่เฌอมีค่ะ ระบายสีนกฮูกให้ตัวเองแล้วก็ให้กระต่ายน้องมินดานะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เฌอมีกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ วันนี้พี่เฌอมีจะมารีวิวนี่นะคะ เป็นหน้ากากระบายสีนะ งาน ดี ไอ วาย แบบว่าให้น้องนะคะ ได้ระบายสีหน้ากากเองนะ สีตามใจชอบเลย แล้วก็มีเชือกแถมมาให้หนึ่งเส้นเอาไว้เป็นเชือกรัดนะ เวลาเราทำระบายสีเสร็จแล้วนะ ก็เป็นหน้ากากได้ด้วยนะ พี่เฌอมี
แล้วค่ะแม่
ค่ะ ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามน้องไว้ด้วยนะ นี่
แม่สวัสดี
พี่เฌอมีมีนกฮูกนะคะหนึ่งแล้วก็กระต่ายหนึ่งแต่ว่าตอนนี้น้องมินดานอนหลับอยู่ พี่เฌอมีระบายไว้ให้น้องด้วยเลยได้ไหมอะคะเนาะเดี๋ยวเราทำหน้ากากไว้ให้มินดาสวยๆสองชิ้นนะแล้วก็เล่นด้วยกันนะ
พี่สาวอยากใส่หน้ากากแบบนี้
ได้ลูกระบายเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยใส่โอเคไหมคะ ได้เล่นกับน้องเนาะ
ได้ค่ะ
นี่พี่เฌอมีบอกว่าพี่เฌอมีจะเอานกฮูกใช่ไหมคะอ่าถ้างั้นระบายนกฮูกให้ตัวเองเดี๋ยวกระต่ายเอาไว้ให้น้องมินดาโอเคไหม
สีม่วง ค่ะ
อ่าตอนนี้เริ่มลงสีนกฮูกแล้ว จะไอปากนะคะ <laughs> แม่พูดผิด ไม่ใช่จมูก ปาก <laughs> นกฮูกเขาจะปากแหลมๆนะคะ พี่สาว อืม อย่างเงี้ยแหละลูก นี่เรื่องระบายสีขอให้บอกเลยนะคะ พี่เฌอมี ชอบมากนะคะ แม่ต้องซื้อติดบ้านไว้เลยนะ แบบหากิจกรรมให้เด็กๆอะค่ะ เดี๋ยวนี้เยอะนะ ของเล่นพวกอ่ากิจกรรมระบายสีนะคะ นี่ ส่งตรงถึงบ้านเลยนะ แม่สั่งในแอป Lazada นะคะ นี่ มีให้เลือกหลายอย่างนะคะ
คิ้วคู่กับคิ้ว
คิ้ว อ๋อ คิ้วสีอะไรดีจ๊ะพี่สาว
สีแดง
อ๋อจัดไปลูกแจ่มแต้ม <laughs> เอาตามใจเลยค่ะ พี่สาวอยากได้สีอะไรจัดเลย โอ้โห ปากสีม่วง คิ้วสีแดง <laughs> แจ่มมากลูกแจ่มมาก โอ้พี่ชะมี จัดคิ้วคนละสีเลยเหรอจ๊ะ <laughs> โอ้ แจ่มมากลูก คิ้วสีแดงก็ว่าแจ่มแล้วนะ แต่เนี้ยคิ้วสีเหลืองกับสีแดงอะคนละสี โอ้โห สวยสวยลูกสวย
เดี๋ยวหน้ากากไปชูพ่อก่อน
ค่ะ โอ้ขนที่แก้มสีชมพูเหรอจ๊ะ
ใช่หรอ จำได้ไหม
แก้มสีชมพูเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
แก้มน้องนางสีชมพูนะจ๊ะเนี่ย
กุดกุดแล้วค่ะ
จ้า ซ้ำๆอ่ะลูกสีชมพูมัน มันไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะเราต้องระบายทับๆซ้ำๆหลายรอบ
ดูเสียวแม่
โอ้สวยมาก
แต่ไป
โอ้ รอบดวงตาสีเขียว อายแชโดว์เหรอจ๊ะ
ใช่สิ
<laughs> อายแชโดว์สีเขียวนะจ๊ะพี่สาว <laughs> โอ้อายแชโดว์เอออายแชโดว์สีเขียวอะจ๊ะ
อาซิโดเลยค่ะ อาซิโดเลย
อายแชโดว์ใช่ โอ้ถ้าเสร็จเราต้องสวยมากๆแน่ๆเลยอะนกฮูกตัวเนี้ยใช่จ้า
เดี๋ยวแม่ แล้วใส่หน้ากากอะไรค่ะ
ใช่แล้วพี่สาวก็จะใส่หน้ากาก
เอาไปชูพ่อ
จ้ะ โอ้พี่สาวตาข้างนี้สีดำเลยเหรอจ๊ะ โอ้สงสัยนกฮูกไม่ค่อยได้นอนนะจ๊ะอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนหมอแลบแพนด้านะจ๊ะ
และ
อืมขอบตาสีดำ โอ้นกฮูกอดหลับอดนอนนะเนี่ย นอนน้อย ตอนนี้เรามาต่อกันที่หูนะจ๊ะ หูสองข้าง ตอนนี้ก็เริ่มบรรเลงบนใบหน้าของนกฮูกนะคะนี่ พื้นที่เยอะหน่อยนะจ๊ะตรงนี้พี่สาวเมื่อยหน่อยนะจ๊ะ <laughs> อ่ะระบายไปลูก
เลี้ยว เลี้ยวซ้ายทางเนี้ย
จ้ะซ้ายหรือขวาก็ได้ลูกจ้ะ
เลี้ยวขวาทางนั้นใช่ เลี้ยวขวาอยู่ทางนี้
จ้ะ ทางไหนก่อนก็ได้ค่ะ ให้มันทั่วๆก็พอค่ะ
Set arm D S M D S M D S M D
<laughs>
S M D S M D S M D S
โอ้โหพี่สาวจ๋า โอ้พี่สาวระบายเยอะแล้วนะเนี่ย โอ้เก่งมากเก่งมาก
ระวังซุน ระวังซุน
<laughs> ระวังปากนะจ๊ะ
แค่ซุน
มันจะเข้าไปในปากนะจ๊ะ
ปากกินปากกินช็อกโกแลต
<laughs> อะไรนะคะ อ๋อถ้างั้นปากกินช็อกโกแลตเลยเหรอคะ อ๋อ จินตนาการไปอีกนะ <laughs>
ตกร่องน้ำอีกแล้ว อ้าย ตกท่าระบายน้ำ ท่าลาอีก
อืม
โอ้ย แล้วมันตกท่าระบายน้ำสิ เสร็จแล้วค่ะ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะใช่แล้วลูก
อยากใส่หน้ากากชูพ่อ
ตื่นเต้นไหนแม่ดูสิคะ โอ้โหนกฮูกของพี่สาวสวยมาก
อยากใส่หน้ากากชูพ่อ
อ่าเราต้องเอาเชือกมาร้อยรูมันก่อนเชอมีเนี่ยมันมีรูที่แก้มนะคะ อ่านี่เดี๋ยวแม่จะมาใส่เชือกให้นะเพราะว่าพี่เชอมีเนี่ย ระบายเสร็จแล้วนี่ยัดไปเลย ก็มัดนะคะให้เรียบร้อย
อยากให้แม่อ่านนิทานทุกชู
ได้ค่ะ อ่าได้ละหนึ่งข้างนะคะ โอ้โห นกฮูกเสร็จแล้วนี่นะคะ หน้ากากนกฮูกอ่ะพี่สาว
อยากไปส่องกระจกค่ะ
โอ้โหสวยมากเดี๋ยวแม่ให้ดู โอ้โหเห็นตัวเองไหมคะ <laughs> โอ้นกฮูกสวยมากเดี๋ยวปิดตาปิดตาโอ้ยมันเลื่อนขึ้นนะ <laughs> นี่โอ้ <laughs> เบี้ยวอีกอ่ะ โอเค นี่สวยมากนกฮูกน้อย
อยากให้แม่อ่านนิทานทุกชู
ได้ค่ะเดี๋ยวเราอ่านนิทานนกฮูก อ่าตอนนี้เรามาระบายสีให้น้องมินดานะคะน้องมินดาหลับนะพี่สาวจะระบายไม่ให้ดูพี่สาวเขาใส่หน้ากากนกฮูกด้วยเลยค่ะเนี่ย <laughs> โอ้มองเห็นไหมจ๊ะพี่สาว
ไม่เห็นอยู่
อ่าโอเคมองเห็นอยู่นะคะ ระบายไว้ให้น้องซิน้องนอนหลับ นี่พี่สาวระบายสีสวยไง
ผม
โอ้กระต่ายผมสีฟ้าเชีย น่ารักอีกละ น่ารักมาก โอ้สวยมากพี่สาวจ๋า หรือพี่สาวจะใส่กระต่ายก็ได้นะ เราเปลี่ยนกันได้กับน้องมินดาน่ะ
พี่สาวใส่ลูกฟูกได้
อ่าโอเคชอบน้องฮูกใช่ไหมคะโอเคงั้นก็ให้กระต่ายน้องมินดา
ใส่สิ
ฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยหูยาว โอ้กระต่ายหูยาว น้องมินดาต้องชอบแน่ๆเลยอะค่ะพี่สาว
อันนี้เป็นอันเล็กอันนี้เป็นอันใหญ่
จ้า หรอคะ
หลักอ่านนิทานกระต่ายตอนนี้
ได้เลยเดี๋ยวแม่อ่านให้ฟังระบายให้เสร็จก่อนนะ โอ้โห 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 โหกระต่ายของเราสีม่วงเลยอะ จัดมา พี่สาวทำให้อ่ะ น้องดีใจหมดแหละน้องชอบหมดแหละลูก
แม่หลักการนี้ทานตาไหน
โอ้หูกระต่าย นี่นะคะเป็นหน้ากากกระต่ายน้อยที่พี่สาวของเราตั้งใจระบายไว้ให้น้องมินดานะคะ เนี่ยถ้าน้องมินดาตื่นมาเนาะน้องน้องมินดาต้องบอกว่าว้าวพี่สาวใช่ไหมเดี๋ยวนี้มินดาพูดว้าวไปแล้วนะ แบบมีอะไรให้น้องนะคะน้องก็จะว้าวว้าวเลยนะพี่สาว อืมมินดาก็จะบอกขอบคุณค่ะพี่สาวจ๋า รักพี่สาวที่สุดเลย ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วพี่สาวจ๋า <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วเอ้าเหลือหูอีกข้างนึง <laughs>
อืม
ใกล้เสร็จแล้วพี่สาวจ๋า
จากแม่
จ้าเหลืออีกนิดเดียวลูกเนี่ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออ
ใกล้แล้วลูกใกล้แล้วเหลือนิดเดียว โอ้ยคนเก่งคนเก่งทำเพื่อน้องสาว
อืม
<laughs> อ่า โอ้โหหน้ากากของพี่สาวกับน้องมินดาสวยมากสวยมาก นี่เป็นนกฮูกกับกระต่ายนะคะเห็นไหมดูสิ โหฝีมือพี่สาวนี่สุดยอดเลยอะเยี่ยมมาก <laughs> นี่ค่ะของน้องมินดานะเอาไว้ให้น้องตื่นแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ด้วยกันโอเคไหมพี่สาว
แล้วก็อันนี้ค่ะ
ได้ลูก จ๊ะเอ๋มารายงานตัวแล้วค่ะนกฮูกกับกระต่ายน้อยแสนสวยนี่ไงคะผลงานของพี่เชอมีค่ะระบายสีนกฮูกให้ตัวเองแล้วก็ให้กระต่ายน้องมินดานะ ไหนจ้าพี่สาวจ๋า
อันนี้ค่ะ
โอ้โหเปิดหน้าโชว์ก็ได้นะเอาลงก็ได้นะแต่เอ๋มินดาหน่อยโอ้นี่ไงไหนมินดาเอาลงซิเอาลงเหมือนพี่สาวสิคะ อ๋อนกฮูกโอ้ นกฮูกโอ้ โอ้ไหนตายไหน โอ้ไหนเอาขึ้นเอาขึ้นนี่เอาขึ้นเออเอาใส่บนหัวก็ได้เออนี่อ่าน่ารักมาก อ่าสำหรับวันนี้นะคะพี่เชอมีกับน้องมินดาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะนกฮูกกับกระต่ายน้อยต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะ
ทำไมกินแค่เนี้ย
อ่าจะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ทำไมถึงจะกิน
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ยอ่ะพี่สาวบ๊ายบายด้ว
ย บ๊ายบา
ยโอ้โหนกฮูก
ย บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ยบาย บ๊ายบาย
โอ้โห โอ้โห
ดูสิ
โอ้